ทำมันตกแล้วก็ลงไปเก็บสิ นอนนิ่งทำไมอ่ะ ฮะเห็นชักกระแดวชักกระแดวกัด ไอ้มิกกี้เมาส์อยู่เมื่อกี้เนี้ยพอมันตกแล้วไม่ลงไปเก็บหรอ ตาเหลือกตาเหลือก ตาเหลือกนะแม่แพ้อากาศอีกแล้ว แพ้อากาศแล้วก็แพ้ น่าจะเป็นจะบอกว่าไงเนี่ยขึ้นหน้าด้วยเนี่ยเป็นเม็ดเม็ดเต็มเลยอ่ะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ยังไม่ได้เวลาอีก10 นาทีรอก่อนเข้าใจเดี๋ยวแม่ให้ป๊ามารับ เข้าใจไหม <coughs> รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเรื่องกินเนี่ยแบบว่าอาเพลินอยากจะลงไปกินข้าวใช่ไหม รอก่อนสังเกตหางสังเกตหาง รอก่อนเดี๋ยวป๊ามายังไม่ได้เวลาเข้าใจ เข้าใจ <laughs> โอ๊ย ไม่เอาไม่เอากัดมือไม่เอาไม่เอากัดมือไม่เอา ลงไปรอลงไปรอไปรอไปรอที่ไปดูที่ประตูดิไปดูประตูดิป๊ามายังไปดูที่ประตูก่อนแน่ ไปดูที่ประตูดิป๊ามายังที่ประตูนู่นไปดูดิที่ประตูดิป๊ามายัง ดูซิมีไหม <laughs> มีขู่ มีขู่แม่หลอกพอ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 เดี๋ยวเรียกให้เดี๋ยวเรียก รอนิดนึงรอนิดนึงแม่เรียกแล้วแม่เรียกแล้วใจเย็นๆใจร่มๆเข้าใจไหมรอก่อนเข้าใจนะ แม่เรียกป๊าแล้วใจร่มๆใจร่มๆเดี๋ยวก็มายังสิใจเย็นๆเดี๋ยวก็มา รีบไปรอเดี๋ยวเขาเปิดประตูมากระแทกหน้านะ หาว่าแม่ไม่เตือนนะมานั่งรอตรงนี้ เรียกแล้วเรียกแล้วไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา นั่งรอก่อน มานั่งมาใกล้ๆมาหาแม่ใกล้ๆดิเร็วๆมาหาแม่ใกล้ๆดิเร็ว ไม่ฟังไม่ฟัง มานั่งรอเดี๋ยวเขามานั่งก่อนใจเย็นๆใจร่มๆใจร่มๆใจร่มๆได้กินแน่ข้าวเย็นน่ะได้กินแน่ นะรู้เปล่าใจเย็น อุ้ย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 รออยู่นานแล้วรออยู่นานแล
โอ้ยเป๊ะๆเลยหรือยังไงฮะ
้ว โอ้โหแค่บอกว่ามันลุกขึ้นมารอเลยอ่ะมันรู้ได้ไงไม่รู้
ฮะ เป๊ะๆเลยเหรอ
นอนอยู่กับ
เป๊ะๆเลยเหรอ
นอนเล่นตุ๊กตาอยู่ อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะไปไปไป อ่ะไปไปไป ซ้อมไว้ซ้อมไว้เดี๋ยวต้องมีถ่ายรีวิวสินค้าอ่ะซ้อมรักกันหน่อยซ้อมรักกันหน่อยดิรักกันแบบไม่กัดกันน่ะ รักกันแบบสนุกสนานน่ะ
นี่ไง
<laughs>
หนังปล่อย
อ่ะไปไปไปยังไงอ่ะ
ไปไง
สายจูง ตากอยู่ข้างล่างอ่ะซักไว้ข้างล่างอ่ะ
จับเลย นิ่งนิ่ง นิ่งอ่ะ นิ่ง นิ่งอ่ะ นิ่ง นั่งนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลง นิ่ง
ไปได้ยัง อุ้มไปเหรอ ดีๆอุ้มดีๆค่ะลูกดีๆเชือกไม่มี มาไปเข้าห้องน้ำเหรอเออลูกรอก่อนงั้นน่ะเออ